ครับรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุ สิบห้า ปี ระหว่างสีเขียวกับสีแดง รายนามผู้แข่งขันสีแดง
หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับวิวัฒน์บุญภัย หมายเลขหกสิบหกปวีนภูศรีหาเทพ
ลงสนามเลย
หมายเลขแปดสิบนพวิทย์วันชัย หมายเลขหนึ่งร้อยเอ็ดอัธพลโพขี หมายเลขยี่สิบแปดยุทธนาสินตุกูล หมายเลขสิบเอ็ดธรรมนูญหงทองหมายเลขแปดสิบแปดสุรดิตจันอบ หมายเลขยี่สิบห้า ธีรพลบุตรผาโทหมายเลขเก้าร้อยเก้าสิบเก้าพิภพพัฒน์เปียเจริญ หมายเลขสิบวัชรากรภูเพชรหมายเลขยี่สิบเอ็ดสักกรินภูนินไม หมายเลขหนึ่งกมลเทพชำนาญหมายเลขเก้าสิบเก้านาวินอันทสาร
สำหรับสีเขียวมีผู้เล่นดังนี้
หมายเลขสิบเจ็ดสุกุลวัฒน์สุนทรพักหมายเลขสิบเอ็ดสุรวุฒิจันอบหมายเลขหกสิบหกธีรเมธตุปโสหมายเลขเก้าทิติวัฒน์แสงจันทร์หมายเลขเจ็ดอัธพลคำแก้วหมายเลขยี่สิบแปดณัฐภูมิภูพันรัตน์หมายเลขสิบแปดชาญวิทย์ภูเพชรหมายเลขสิบธนากรมูลเอก หมายเลขศูนย์ชนพล ชัยรัตน์หมายเลขสอง พัชรพลแสนคาหมายเลขสิบ เฉลิมพงษ์มูลเอกหมายเลขยี่สิบสามรามินภูแสนงามและหมายเลขหนึ่งธนาดลวงละคร
เอานักกีฬาสัมผัสมือนะครับ เอาเดี๋ยวนักกีฬาถ่ายรูปนะถ่ายรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปแต่ละทีมนะครับถ่ายรูปแต่ละทีมหรือถ่ายรวม เอาก่อนนี้กราบเรียนเชิญท่านประธานท่านผู้อำนวยการธินกรดีโพลงาม ให้โอวาทแก่นักกีฬานะครับก่อนจะทำการแข่งขันกราบเรียนเชิญครับ
ทายแม่ทายแม่โอ้ท่านอะไรน้ำมูอยู่ทายทำไม
เรียนท่านคณะกรรมการศึกษาคุณครูและก็ พ่อแม่ผู้ปกครองที่เคารพนะครับ หนองป่าวิทยาจัดการแข่งขันกีฬาภายใน หรือเราเรียกว่ากีฬาสีนะครับ นัดนี้เป็นนัดนะครับนัดกีฬา ชิงชนะเลิศนะครับ ฟุตบอลชายนะครับเพื่อที่จะคัด นะครับคนที่มีฝีมือไปแข่งขันระดับศูนย์ในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบห้า พอก็ขอให้นักกีฬาทั้งสองสี ไม่ว่าจะเป็นสีแดงและสีเขียว ให้มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะ เล่นด้วยกติกา นะครับห้ามเล่นนอกกติกาเด็ดขาด ให้เกียรติคณะกรรมการที่ตัดสิน นะไม่ต้องหวังผลแพ้ชนะ เล่นให้ ตามความสามารถตนเองให้รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นะก็ขออวยพรให้ทั้งสองทีมไม่ว่าสีแดงหรือสีเขียวจะชนะก็ถือว่าเราเป็นน้องป่าด้วยกันชนะด้วยกันขออวยพรให้สองทีม จง มีชัยชนะขอบคุณครับ
ครับเรียนเชิญท่านประธานถ่ายรูปร่วมกับนักกีฬาครับท่านรองครับ นะคณะครูท่านใดอยากจะถ่ายรูปร่วมกับนักกีฬาเชิญนะครับ ท่านใดจะอัดฉีดนักกีฬานะครับมาแจ้งที่ ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ นักกีฬา อยากฟังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอัดฉีดลูกละเท่าไหร่ก็ว่ามานะสีเขียวกับสีแดงวันนี้นะซ้อมมาเต็มที่ นะซ้อมมาทั้งคู่ซ้อมมาเป็นระยะเวลาประมาณสองเดือน นะบอกว่าวันนี้เต็มที่นะครับคู่สุดท้ายของรายการวันนี้ สำหรับนักกีฬานะครับถ้าจะมีการเปลี่ยนตัวให้มาเปลี่ยนตัวฝั่งทางนี้นะครับ ให้มาแจ้งกรรมการที่ กองบริการทางนี้นะครับนะ สำหรับกรรมการตัดสินนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก นะคุณครูณัฐพลละไมวงศ์ นะจาก หนองกรุงศรีวิทยาคมนะครับ สำหรับผู้กำกับเส้น นะคนที่หนึ่งนะครับ นะคุณครูทวัฒน์ เปือยหนองแค่ นะไลแมนนะครับแล้วก็ คุณครูรัฐสาร รัฐศาสตร์เนินทิโก และ คุณครูธนกรไพศาลนะครับเป็นกรรมการ ถ้าใครจะเปลี่ยนตัวนะครับมาแจ้งกับกรรมการ นะคุณครู ธนกรไพศาลทางด้านสนามฝั่งบริการนะครับ เริ่มเล่นนะครับโดยสีเขียว นะได้เล่นลูกก่อนนะครับ นะวันนี้ก็อาจจะกุกกุกกักเพราะว่า นะดูสีสีดูสีเป็นสำคัญนะครับสีเขียวกับสีแดง นะสีเขียวตอนนี้สีเขียวก็ นะกำลังครอบครองลูกนะครับนะเริ่มเล่นฝนก็เริ่มลงเม็ดพอดีเลย นะปลาย เทวดาพรมน้ำมนต์ให้นะครับนะเป็นฤกษ์ดี นะสำหรับวันนี้ นะสี เขียวเป็น เป็นฝ่ายที่บุกก่อนนะครับตอนนี้สีเขียว อยู่ใน เอาสีเขียวสีเขียวได้ลูกนะครับสีเขียวได้ลูกโดยวิทย์โอ้โห ลูกครับทางปีกซ้ายครับ ลำเลียงขึ้นมา ให้เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเบอร์สิบส่งไป ที่ปีกซ้ายปีกซ้ายจาดมาติด นะสีเขียว นะติดสีเขียวสตางสกัดอยู่ นะตอนนี้วิทย์วิทย์ยังครองลูกอยู่นะครับยังครองลูกเล่นอยู่กลางสนามอยู่ นะส่งมาให้ นะส่งปุ๊บไม่ได้นะครับโดนสีแดงสกัดออกไป ภูมิ ภูมิส่งมาที่ ภูมิส่งมาโดนภูมิภูมิสีเขียวส่งมาโดนภูมิสีแดงสกัด ส่งไปถึงประตูของ สีเขียวประตูสีเขียวเตะไม่ขึ้นครับขาอ่อน วิทย์ได้ลูกอีกครั้งหนึ่งวิทย์นี่น่าจะเป็น สต็อปเปอร์นะครับเล่นกลางแล้ว วิทย์ทุ่มลูกขึ้นมาให้กับ บีมบีมบีมยิงไม่ยิงเอาไม่ได้นะครับ จากขึ้นมาสีแดง สีแดงขาอ่อนไปแล้วนะครับ สีแดงโดยซีซีอยู่คนเดียวไปไม่ถึง นะครับ ประตูสีเขียวนะครับโดยบิ๊กซี ส่งขึ้นมากลางสนาม บีมบีม ปล่อยลูกยาวไป กุ้งกุ้งสกัดมาวิทวิทมาปุ๊บเอาปุ๊บสกัดคืนเออคือกุ้งกุ้งไปเอาไม่อยู่โดน สีแดงสกัดออกมา ปุ๊บปุ๊บคืนเข้ามาให้กุ้ง กุ้งไป <coughs> ลูกวิทเบอร์สิบแปดสีเขียว สีเขียว ปล่อยลูกยาวไปนะครับเบอร์สิบเอ็ดของสีแดงครับเอะอ้อ อ้อขาอ่อน <laughs> อ้อขาอ่อนนะไปไม่ได้ นะกุ้ง กุ้งส่งคืนไปให้ วิทย์ไม่ถึงนะครับสีแดงสกัดออกมา สีแดงเบอร์สี่สิบเก้านะครับซีซีได้ลูกส่งขึ้นไปจับลูกไม่อยู่ นะไปถึงประตูบิ๊กซีวิทยาคมนะครับประธานศูนย์เครือข่าย พัฒนาคุณภาพหนองกรุงศรีสองนะครับให้เกียรติเป็นประธานในการมอบรางวัล ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการ วีระชัยมูลรัตน์ครับ
ต่อไปเป็น ผลการแข่งขันแชร์บอลระดับประถมศึกษานะครับ
รางวัลแชร์บอลนะครับที่หนึ่งคือสีแดง ที่สองคือสีเขียวนะครับ สำหรับผู้มอบรางวัลคือท่านผู้อำนวยการสงกรานต์โคกคานผู้อำนวยการโรงเรียนเสริมสรวิทยาให้เกียรติ เป็นผู้มอบรางวัลครับ
ครับขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสงกรานต์เป็นอย่างสูงนะครับลำดับต่อไปเป็นการมอบรางวัลรางวัลวอลเลย์บอลระดับมัธยมศึกษา
ครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวาทิตคำสิงห์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแฝกหนองล่อวิทยาครับ
ครับรายการต่อไปเป็นผลการแข่งขันตะกร้อชายนะครับระดับมัธยมศึกษานะครับรางวัล
ครับคือคือรองหนองมันปลาวิทยาคนต่อไป ว่าเฉยๆใช่ไหม ครับขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการสราวุธ บัวใหญ่รักษาครับ ว่าที่ รองผู้อำนวยการโรงเรียนหนองมันปลาวิทยา ให้เกียรติมอบรางวัล เดี๋ยวนักเรียนจะนักเรียนจะเห็นท่านบ่อยๆนะครับต่อไป
อ่าไม่เป็นไรเอามอบคนเดียวก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหรียญรางวัลค่อยเอาไปแบ่งกันเอาก้มลงเยอะๆหน่อย ย่อลงดิย่อลงย่อเข่าลง ครับขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสราวุธประเสริฐสังครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสา ผู้ ประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพ ยางตลาดสองครับ ให้เกียรติมามอบรางวัลในวันนี้ครับ